พระคาถาบารมีพระเจ้าห้าพระองค์ เสริมสิริมงคลแก่ชีวิต ปัดรังควาน ปัดเป่าสิ่งร้ายสิ่งไม่ดีออกจากตัวและเคหสถาน ช่วยให้ชีวิตที่กำลังตกต่ำอับจน เปลี่ยนไปสู่ด้านดี ดึงดูดสิ่งที่เป็นมงคลเข้าหาตัว พลิกจากร้ายให้กลายเป็นดีได้ในเร็ววัน เมื่อย่ำแย่มีแต่คนยื่นมือเข้าช่วยเหลือ ชีวิตดีขึ้นทันตาเห็น ทำอะไรก็สำเร็จสมหวัง ปราศจากปัญหาและอุปสรรคกั้นขวาง ท่านว่าดีนัก
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา ห้ารอบ นะอุกาสะ นะกาโร ชยสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง โมอุกาสะ โมกาโร ชยสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง พุทอุกาสะ พุทกาโร ชยสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง ทาอุกาสะ ทากาโร ชยสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง ยะอุกาสะ ยะกาโร ชยสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง นะอุกาสะ นะกาโร ชยสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง โมอุกาสะ โมกาโร ชยสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง พุทธอุกาสะพุทธกาโร ชยสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง ทาอุกาสะทากาโร ชยสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง ยะอุกาสะ ยะกาโร ชยสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง นะอุกาสะ นะกาโร ชยสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง โมอุกาสะโมกาโร ชยสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง พุทธอุกาสะพุทธกาโร ชยสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง ทาอุกาสะทากาโร ชยสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง ยะอุกาสะ ยะกาโร ชยสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง นะอุกาสะ นะกาโร ชยสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง โมอุกาสะโมกาโร ชยสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง พุทธอุกาสะพุทธกาโร ชยสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง ทาอุกาสะทากาโร ชยสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง ยะอุกาสะ ยะกาโร ชยะสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง นะอุกาสะ นะกาโร ชยะสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง โมอุกาสะ โมกาโร ชยะสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง พุทอุกาสะ พุทกาโร ชยะสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง ทาอุกาสะ ทากาโร ชยะสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง ยะอุกาสะ ยะกาโร ชยะสุขังลาภัง พุทโธโสภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง พระคาถานี้หลวงปู่ขวัญปวโร วัดบ้านไร่จังหวัดพิจิตร ท่านว่าได้มาจากตำราโบราณ ท่านให้ใช้สวดบูชาอัญเชิญพุทธบารมีของพระพุทธเจ้าทั้งห้าในภัทรกัปนี้ และใช้สวดใส่น้ำล้างหน้าบ้วนปากยามเช้า จะเป็นการอัญเชิญสิริมงคลอย่างยิ่งยวด แม้สวดทุกวันจะมีสิ่งอันเป็นมงคลเข้ามาในชีวิต กันสิ่งอัปมงคลสัพพจันไรได้ชะงัดนัก